ในห่วงที่อากาศร้อนมากๆ อย่างน้อยผ้ามันก็แห้งได้ไวนะ ในห่วงที่อากาศเย็นมากๆ อย่างน้อยเราก็ได้รู้สึกสดชื่นเหมือนกันนะ ในห่วงที่ฝุ่นมันเยอะสักขนาดนี้ เราก็อยู่ในบ้านหรืออยู่ในที่ทำงานแล้วกัน ไม่ออกไปข้างนอกซะส่วนใหญ่ นะ กลับบ้านก็อยู่แต่ในที่บ้าน เพื่อที่ได้มีเวลาดูแลในบ้าน แล้วก็ดูแลในตนเอง ในร้ายมันยังมีดี มันอยู่ที่เรามอง แน่นอนมันอาจจะมีการพลัดพราก มีการสูญเสีย มีความเสียใจ แต่แน่นอนมันก็อาจจะมีโอกาสได้สมหวังอะไรบ้างก็เป็นไปได้ มันมีทั้งสองอย่างแหละ มีดีและก็มีไม่ดี แต่ในไม่ดีนั้นมันก็มีดีได้ ถ้าเรารู้จักใช้ปัญญา ปัญญามันมาจากไหน ถ้ามันวุ่นวายมันก็ไม่มีปัญญา ปัญญามันมาจากไหน ถ้ามันไม่นิ่งมันก็ไม่มีปัญญา ปัญญามันมาจากไหน ถ้ามันไม่สงบมันก็ไม่มีปัญญา ถ้ามันไม่มีสติเบรกตนเอง มันก็ไม่มีปัญญา มันมองไม่เห็นอะไร แม้กระทั่งนั่งนิ่งๆ แต่ถ้าจิตมันยังวิ่ง มันก็ไม่มีปัญญา แต่เมื่อเราได้ฝึกใจจากการทำสมาธิให้จิตมันนิ่ง มันเกิดสติ เดี๋ยวมันเกิดปัญญา แล้วมันก็มองว่าเดี๋ยวก่อน ในร้ายมันมีดี มีเสมอ มันอยู่ที่เรามีปัญญาหรือไม่ เพราะปัญญานั้นประเสริฐกว่าทรัพย์ อย่ามัวแต่มองว่า อ้าว นี่มันร้ายอีกแล้ว โอ้ นี่เกิดร้ายอีกแล้ว โอ้ย เป็นแบบนี้อีกแล้ว โอ้ย ทำอะไรไม่ได้แล้ว คิดแต่มองแต่ร้าย แต่ถ้าคนที่มีปัญญาเรามองว่า อ้าว ในร้ายมีดี อยู่ที่เรามีปัญญาหรือไม่ ก็เท่านั้น ดังนั้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร